สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านเปิดใจชีวิตหลังผ่าน สี่ ปี เงินหมดแล้ว เผยความสุขจากนี้คืออะไร จากกรณีนางวรรณลีปัญญาใสหรือเจ๊อ๋อ หญิงวัย สี่สิบแปด ปี ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คว้าเงิน เก้าสิบ ล้านบาท ก่อนจะประกาศเลิกกับเสี่ยเต้ย อดีตสามี โดยให้เงินอีกฝ่าย สามสิบ ล้านบาทเป็นเงินค่าหย่า แต่ต่อมาฝ่ายชายได้ออกมาโต้ข่าว พร้อมกับแฉพฤติกรรมกันไปมา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ๊อ๋อได้เปิดใจว่าเหลือเงิน สิบ ล้านบาท แต่ยืนยันว่าไม่กลัวเงินหมด ขณะที่ช่วงปลายปีเดียวกัน เสี่ยเต้ยเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอาการป่วยนั้น ล่าสุดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวช่องสามรายงานว่า นางวลีหรือเจ๊อ๋อ เปิดใจถึงชีวิตหลังถูกหวย เข้าสู่ปีที่สี่ ระบุว่า ตอนนี้ชีวิตก็สบายดี ปกติเหมือนเดิม ตื่นมาก็ใส่บาตร ไปเยี่ยมหลานฝาแฝดทุกวัน ดูแลบ้านสวน ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม ชีวิตตนเคยลำบากไปหาจิ้งหรีด ตอนนี้ก็ไปหาเหมือนเดิมส่วนเรื่องความรักตอนนี้เป็นเรื่องความรักที่มีให้ครอบครัว ลูกหลาน แต่ความรักแบบแฟนคู่ครอง จะให้ใช้ชีวิตแบบเสี่ยเต้ยคงไม่มีอีกแล้ว ขอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดีกว่า มองว่าเรามีความรักอยู่แล้วคือครอบครัว มีลูก มีหลาน มีแม่ ส่วนพ่อเสียแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือการให้ ส่วนเรื่องอนาคตอยากผลักดันให้ลูกหลานไปสู่จุดที่มุ่งหวัง และเป็นคนดีในสังคมหลังถูกหวยรางวัลที่หนึ่งผ่านไป สี่ ปีเงินเหลือเท่าไหร่ ถูกหวย เก้าสิบ ล้านจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงตอนนี้ก็ สี่ ปีแล้ว ตอนนี้เงินหมดแล้วไม่เหลือเลย เจ๊อ๋อทำอะไรไม่เคยปิดบัง แต่ไม่เล่นเฟซบุ๊ก แม้เงินหมดแต่ความสุขไม่เคยหมด เราไม่ได้เอาเงินทองมายึดเหนี่ยว ความสุขคือการให้ เรื่องดวงคนถูกหวยก้อนโตนั้นเชื่อว่าเป็นบุญวาสนาของเขาชาติที่แล้ว ชาติที่ผ่านมาเจ๊อ๋อคงเป็นนักสะสมบุญ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีวันนี้ วันที่เจ๊อ๋อมีความสุขสบายโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนเรื่องคนถูกหวยแล้วเป็นทุกขลาภมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล สำหรับเจ๊อ๋อถ้าเราไม่ทิ้งการให้และครอบครัว ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ไม่เคยคิดว่าถูกหวยจะต้องประสบอุบัติเหตุหรือเจอเรื่องไม่ดี ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ฟ้าดินกำหนดมาให้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวถึงผู้ติดตาม ฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเจ๊อ๋อ ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามอยู่ ตอนนี้ก็มีคนมาหาแทบทุกวัน เขาจะมาเอาที่ดินมาขาย แต่ตนเองไม่มี เพราะซื้อที่ดินไว้เยอะแล้ว และวันเกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ก็จะมีงานวันเกิดเหมือนเดิม เชิญชวนพี่น้องแฟนคลับเจ๊อ๋อมาร่วมงานได้เหมือนเดิม แต่จะจัดเล็กๆ ห่างไกลโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวช่องสาม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ